ก็กล้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เรามาเล่นกลับมาเล่นเกมเป็นดีดีดดม่ชินตัวที่สองกันอีกแล้วเพราะที่แล้วผมเล่นไปมันอัดลงไม่ได้ดังนั้นก็ผมมาเล่นเรียบสปีดรัน,นโอเคไม่เปิดเทปจะเปิดเทปบางงานที่ไม่เกี่ยวข้อง,องก,กับเรื่องเข้าใจ

เค okay, มาถึงตรงโซนห้องนี้แหละหลอก็จอกล้อก like well มันหึหึงหึงหึง ฮีปาติติสกะเตเอเอเอยังสิยังะสิอื้มต้องไม่ออกแรงโอเคในที่สุดไม่เกินสามนาทียี่ยม All the other day, and guess what? I can't find my two. <laughs> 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 Mm -mm -mm -mm. Every artist in person needs a sanctuary. Oh, I don't know what that is. Pieno benjo piano, bass up at all. Down, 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 piano piano banjo piano áo oh. ok và banjo บ๊อบบ๊อบบอบบ๊อบบ๊อบบอบบ๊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 อบบยเอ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 ถ้าเคยไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอโทษด้วยวขอไปอ่านเทปใหม่แป๊บโอเคคำที่สามอ่านผิดฮะ ก็สปีดลันต่อ ตลอดนี่แม่ถือว่าเกมมก Mmm, Oh, no, there's no valve. Where did it go? Okay, I'm gonna get in a heat. อันนีต้ต้องทำยังไงต้องท้าแจะคสไปพัสนี้ต้องทำยังไงไม่ทราบอืมตอวหนึ่งขอไปดูแป๊บโอเคไปดูมาละเขาบอกว่าต้องให้ไอ้ตัวนี้มีประหยุด์ตรงกลางคือมือศิษ กูไม่เห็นด้วยงั้นก็สปีดลันโอเคนั okay, that <c oughs> ่นช่วยด้วยในที่สุด กนอื่นผมจำได้ว่าอิตาเอ็กมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคค่อยอยง้ก็เจออิตาเอ็กละอืมแผลทอดเอ้แล้วเสียงอะอะฮะโอ้เขาม่ต้องนานเนี่ย Time of sacrifice is at hand. And then I will finally be freed from this prison. This inky, dark abyss, I call a body. Would that map Quiet. <coughs> Listen. I can hear you uh, crawling um... above. Crawling. Uh -huh. Let us begin. Must be completed. ที่ว่าใจปีศาจเนี่แหละเห็นเห็นคนที่เกียดกูเกียดเป็นดี ก็ไรยังประโย,นนยนชน์เดช็อด ิสการ์เซิโอนั่นแงนั่นแงไม่ต้องเข้ามาอืมอิสา Oh, it's a wolf.